ตอนนี้ถ่านเฮาก็เก็บแล้วเนาะพี่น้องก็ได้หลายเติบเนาะได้อยู่ประมาณรถหนึ่งพี่น้อง ก็ยังเก็บบ่ทันเบิดดอกเนาะก็ เอาไว้ให้แม่เพิ่นดังไฟนำเนาะ อันนี้เพิ่นสิเอาเมื่อขายเนาะพี่น้องซุปนี้เนาะซุปในรถนี่เพิ่นสิขนใส่รถเมื่อขายอยู่บ้านเนาะ เมื่อใส่กระสอบขายอยู่บ้าน กับหัวสิได้จักสอบเนาะ ขวดถ่านแล้วก็สิไปหา ล่างตนล่างโตเนาะพี่น้องอยู่ ห้องอยู่ห้วยเนาะ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจร Channel บ่ว่าสิเป็น FC ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเนาะก็สบายดีสวัสดีเด้อมื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้บ่าวจรก็สิไปช่วยแม่กับอ้ายเพิ่นขวัดถ่านขึ้นมาขายเนาะก็บ่ว่าเพิ่นสิได้จักสอบเนาะพี่น้องถ่านเพิ่นก็ อัดไว้หลายมื้อเลยเนาะโอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปสนุกกันเลย ตอนนี้อ้ายเพิ่นกำลังขับรถ ลงไปเตาเนาะพี่น้อง แต่แม่เพิ่นว่าสิ เอาเมื่อใส่ กระสอบอยู่บ้านเนาะพี่น้องก็สิเอา คนมาใส่รถก่อนเนาะ ก็ยังบ่ทันให้ใส่กระสอบเนาะก็สิ เก็บมาใส่ รถไว้อย่างเดียวแม่เพิ่นสิคนเมื่อ ไว้ให้อยู่บ้านเนาะ พาพี่พาน้องชมบรรยากาศอยู่ตามไห่ตามหน้าเนาะพี่น้อง ธรรมชาติเนาะ ทางรถเพิ่นก็ยาวยาวพี่น้อง ไม้ก็ดอกเบิดแล้วเนาะ แก่เข้าเมื่อนา คาดมันหักเนาะพี่น้องคาดทางหน้ามันเนาะจนได้เอาไม้ ตามใส่เนาะ เข้าในหน้ากะเกี่ยวแล้วเนาะพี่น้องกะ แม่เพิ่นกะขึ้นไปเกี่ยวเข้าหน้าบ้านเนาะมื้อนี้ ยังกะย่างแต่โต มันปนกันเนาะยังบ่ทันเกี่ยวให้พ่อเพิ่นเกี่ยวท่าเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันก็ยังบ่ทันหลายปานใดเนาะ มื้อนี้แม่เพิ่นก็สิ ขนถ่านขึ้นไปบ้านเนาะเมื่อเกี่ยวข้าวอยู่บ้านเลย แถวนี้ยังเป็นโคกเป็นป่าอยู่เนาะพี่น้อง แถวนี้สิเป็นป่าเห็ดปวกป่าเห็ดไข่เนาะพี่น้องเวลามันออกหลายขนาดเนาะแถวนี้ แน่ตอนนี้กลับมาฮอดเตาเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง นี่เพิ่นกำลังกางผ้าแยงเนาะ พี่น้องเตาเพิ่น โอ้ เพิ่นเอาปูนพุ่นได้พี่น้องมา อันนั้นหลังคาเพิ่นเนาะ เพราะว่าฝนตกเพิ่นย่ามันเจือนเนาะพี่น้อง เอาปูนมาลวดมาโปะใส่เนาะ มาบ่ปกบ่ข้างไว้ก็ฝนตกมาใส่ก็มันเจือนเนาะพี่น้อง มันเป็นดินโคลนดิน ตมเนาะ
เห็นแล้วบ่เถื่อโอ้ยเบิ่งแหน่บางๆหนึ่งจะพ่อมันจังนั่น
เห็นอ่ะ
ว้าวมันบางๆหนึ่งบ่ดีกว่านี้
เออ
มันเย็นแล้วบ่จักมื้อแล้วเจ้าอาดไว้นะ
โอ้ยบ่ได้เว้า เป็นแบบ2-3 อาทิตย์เลย เป็นเดือนเลยแหละ
อืม
บ่มีเวลาได้ขวัดมัน
มันกำลังขุดไว้อยู่เนาะมันกำลังสิควัน
มีถ่านอยู่บ่เถื่ออันบ่เบิดละบ่
ขวดแต่ละเทื่อได้จักสอบใช่ไหม
นั่นหากับป้านใหม่
อ๋อตัวนี้ปั้นใหม่
เตาหากับป้านใหม่ จักมันสิใหม่บ่ใหม่นี่บ่ได้เถื่อจูดนี่
อืม
คือเตาหน่วยนั่นน่ะได้เป็น20-30แล้วเตาหน่วยนั่นเตาหน่วย
อืม
นี่จะสิได้เท่าใดแล้ว พากันเฮ็ดใหม่
เพิ่นก็สิขุดพอให้ลมโตคนเข้าไปได้เนาะพี่น้อง
เบิด
บ่มี
ไม่
<laughs> ไม่เบิดบ่
ออกซะก่อน
อู้บ่มีหอดถ่านพี่น้องสิได้อยากสอบเด้
จริงว่าดี
นะ
งามอยู่ดอก
ฮะ
ไผสิเป็นคนลง
ลงนะแม่ก็จะให้แม่
ตายไหม
ใส่แม่เป็นคนลงติ ว่าหยอกแม่เนาะเพิ่นหาให้แม่ลงเพิ่น
ตายมาตาย
เอาขุนะ
ฝุ่นขนาดพี่น้องบ่ได้ เอาผ้าปิดปากมาเนาะ ได้
อ๋อ เนี่ยแบบปืนเนี่ย
โอ้หักไปแล้วพี่น้อง นี่เป็นข้างในเตาเนาะพี่น้อง <laughs> ฮ้อนบ่ บ่ฮ้อน <laughs> มันเย็นแล้วเนาะ ทาดไหมอ่ะทาดไม่ติ้วพี่น้อง ดังเนี่ยโอ้ลูกหักปันยัง ติ้ว
Hai bị mà bằng là mày hai bị
ไอ้คนนี้ดุคักขนาดพี่น้อง นี่แต่เพื่อนเนาะเป็นเสาหลักในครอบครัวพี่น้อง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ เฮ็ดให้เฮ็ดหน้ากับมีแต่อ้ายเพิ่นเลยแหละพี่น้อง เพิ่นก็เว้าบ่ค่อยได้เนาะพี่น้อง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหาอยู่หากินเนาะโอ้มานคักปานยังพี่น้อง นี่ยังบ่ทันไหม้ปานใดพี่น้อง ไฟเฮ็ดแบบ ฝ้าเฮ็ดไม้อ้อยไฟเนาะ บ่จอนก็สิมาช่วยอ้ายเพิ่นขวัดถ่านแล้วก็ สิเดินทางกลับบ้านเนาะพี่น้องกลับบ้านห้วยยางต่อเนาะ
นี่นั่น มาไป
ถ่านก็มีหลายอยู่เนาะพี่น้องโหข้างใน น่าสิได้หลายสอบอยู่เนาะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเตาใหม่เนาะพี่น้องเตาปั้นใหม่เนาะ ยามหนาวเนี่ยเข้าไปอยู่ไปส้นเนี่ยโอ้อุ่นคักปันยัง นี่พี่น้องสมเหนียว มันเป็นถ่านในรถเนาะ คนมากองไว้ใส่รถก่อนพี่น้อง แม่บ่เสือมือให้ใส่กระสอบอยู่บ้านเนาะ หาไปเฮ็ดไปพอได้มีเงินใช้เนาะพี่น้องพอได้ซื้อปลาแดกเป้งนัวเนาะ ขายถ่านก็ขายได้ก็พอแต่ได้ซื้อ ของใช้ในครอบครัวเนาะ โอ้อยู่ข้างในก็สิ นั่นขนาดเนาะพี่น้อง บ่จอนเข้าอยู่บ่ได้ดอกนี่ ถ้าเข้าไปบ่ได้ใจขาดเลยพี่น้อง พืชใหม่ๆเบิดบ่ ซื้อเอา <laughs> ซื้อเอา
เอามาบอก จะซื้อ ตามเพื่อ
ไก่ อ้ายเพิ่นว่ามีถ่านดังบ่พี่น้องเพิ่นน่ะให้เอาถ่านเมื่อดังโอ้ย ไกลบ่ไกลเนาะพี่น้อง <laughs> อยู่บ้านก็มีแต่ซื้อเอาเนาะพี่น้องบ่ได้ เฮ็ดขายเนาะบ่ได้ เผาถ่านดังเอง มื้อนี้ก็คือสิแดดแห้งคักพี่น้อง แดดออกแต่เช้าเลยเนาะฝนก็น่าสิเบิดเลยเนาะพี่น้อง ถ่านเฮาก็ ถ่านไม่ติ้วถ่านไม่ นั่นเนาะพี่น้องไม่จิกเนาะ แต่ว่าดังไฟกับโอ้ลูกขับพะยางพี่น้อง แม่เพิ่นก็เมื่อเอากระชามมาใส่เนาะ มันเข้าบรมซ้ำบ่
เอาอะไรกว่าสิพุ่นก็ได้
โอ้ควันอุกขลุกเลยพี่น้อง
<laughs> มันว่ามันธรรมดาบอกขวัญทาน
ผ้าปิดปากก็บ่ได้ใส่มา
มันก็เบิดเหอะน้ำขวัญทานนี่แหล้ว
โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเฮาเก็บแล้วเนาะว่าสิได้ถ่านลายส่ำใด ตอนนี้ถ่านเฮาก็เก็บแล้วเนาะพี่น้องก็ได้หลายเติบเนาะได้อยู่ประมาณรถหนึ่งพี่น้อง ก็ยังเก็บบ่ทันเบิดดอกเนาะก็ เอาไว้ให้แม่เพิ่นดังไฟนำเนาะ อันนี้เพิ่นสิเอาเมื่อขายเนาะพี่น้องซุปนี้เนาะซุปในรถนี่เพิ่นสิขนใส่รถเมื่อขายอยู่บ้านเนาะ เมื่อใส่กระสอบขายอยู่บ้าน กับหัวสิได้จักสอบเนาะ ขวดทานแล้วก็สิไปหา ล่างตนล่างโตเนาะพี่น้องอยู่ ห้องอยู่ห้วยเนาะ ควัดถ่านแล้วก็พากันลงมาหา อาบน้ำเนาะพี่น้องล้างตนล้างโตเนาะ เย็นบ่ เย็นบ่
จริง
<laughs> เย็นหนาว น้ำห้วยน้ำหองฝนตกใหม่เนาะพี่น้องฝนตกลงมาใส่มันขุ่นเนาะ
อยู่อย่างเงี้ย
ถ้าบ่ถ่ายมัน แดดหลายมือเนาะให้น้ำมันใส มาหากบหาเขียดกะ จังสิได้มันเนาะ น้ำมันขุ่นมันยังกะหากบหาเขียดตนลงน้ำกะ บ่เห็นมันเนาะ ปู <laughs>
ตัวปาก
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่จอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้บ่จอนนำเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาสำหรับคลิปนี้กลับไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดี